บางอย่างของเชียงกงก็ใช้ได้นะครับ บางอย่างของใหม่ก็คุ้มกว่านะครับ วันนี้เราก็เลยจะพานะครับไปดูก้านสูบในตระกูล Isuzu อ่า ที เอฟ อาร์ นะครับ รหัส C ซี เจ เอ หนึ่ง ซึ่งจะบอกว่างี้นะครับสำหรับก้านสูบไออันเนี้ยนะครับ อยากจะให้เพื่อนๆนะครับ ดูเป็นของใหม่เลย ซึ่งเป็นของแท้ห้างด้วยนะครับ แล้วราคามันก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ก็เลยจะมาแนะนำนะครับสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนก้าน อยากจะเปลี่ยนก้านสูบเนาะแล้วอ่าไม่รู้ว่าจะเลือกเป็นแบบไหนดีนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำนะครับสำหรับก้านสูบในตระกูล ที เอฟ อาร์ แบบแบบที่ผมบอกเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูเลยว่าไอ้ก้านสูบของใหม่นะครับ ว่ามันเป็นยังไงแล้วเบอร์แท้มันเบอร์ไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยครับผม นี่ก็คือก้านสูบ ที เอฟ อาร์ แบบที่ผมบอกเพื่อนๆไปตอนต้นนะครับ เดี๋ยวเราให้เพื่อนๆดูเบอร์แท้กันก่อนนะครับ เบอร์แท้ก็เบอร์นี้เลยนะครับ ก้านสูบ ที เอฟ อาร์ นะครับ รหัส ซี เจ เอ หนึ่ง นะฮะ เดี๋ยวแกะดูข้างในให้เพื่อนๆดูนะครับ ข้างในก็ห่อมาแบบนี้นะครับ นะฮะ นี่ อย่างนี้นะฮะ ก็ แค่มาฝากเพื่อนๆนะครับว่า อ่าถ้าเกิดเป็นของใหม่นะครับ ราคามันก็ไม่ได้แพงจากของเก่าจนเกินไปนะครับ ส่วนใครที่ อยากจะใช้เป็นของเก่าอันนี้ก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ เพียงแต่ว่าเรามาแนะนำสิ่งที่ดีกว่านะครับ เผื่อใครที่อยากจะรู้ว่าเฮ้ยอันนี้เก่าจะดีไหมหรือใหม่จะดีกว่างี้เนาะก็เอามาฝากเพื่อนๆไว้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับก้านสูบ ที เอฟ อาร์ นะครับ ก็ สำหรับใครที่อยากจะรู้อะไรลึกๆกว่านี้ก็สามารถทักเข้ามาถามได้นะครับ อะไรที่เรามีอยู่เราก็จะทำคลิปแบบนี้บอกเพื่อนๆทุกๆวันนะครับ ก็ฝากกดเป็นกำลังใจให้นะครับ จะได้ทำคลิปการเลือกดูอะไรแบบนี้ทุกๆวันให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับผมขอบคุณมากครับ